สวัสดีครับผมนายภาณุพัฒน์ อินทรทัพพ์วันนี้จะมาทำการถอดประกอบฝาสูบปั๊มลมนะครับ เอ้ยทดสอบเลยนี่อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มีปลอกแกะครับแล้วก็ เอ่อ ตัวต่อตัวต่อสั้นครับ ประแจรวมเบอร์สิบสองครับเอ้ยยี่สิบเอ็ดแล้วก็ ประแจรวมเบอร์สิบสาม แล้วก็ลูกบล็อกเบอร์สิบสามครับ ทำการติดเครื่องทดสอบแรงดูดของปั๊มลมนะครับ มีแรงดูดของปั๊มลมนะครับ ถอดฝาครอบวาล์วด้านดูดนะครับ
ดูสภาพกูทำ
แล้วก็ เอากรองอากาศออกมาครับ แล้วก็ ถอดน็อตยึดฝาสูบครับ ต่อไปครับถอดน็อตยึดท่อส่งลมออกนะครับผม แล้วก็ถอดฝาครอบวาล์วด้านอัดนะครับ จากนั้นนะครับยกฝาสูบออกนะครับ มีวาล์วดูด สูบละมีวาล์วดูดสูบละสองตัวนะครับ แล้วก็มีวาล์วอัดสูบละหนึ่งตัว เมื่อลูกสูบเลื่อนลง แรงเมื่อเลื่อนลงเกิดสุญญากาศในเสื้อสูบทำให้วาล์วดูดเปิด แล้วก็ลมจากลมผ่านกรองอากาศเข้ามายังเสื้อสูบ ทำให้ แล้วก็ เมื่อลูกสูบเลื่อนขึ้น ลมจากลมจากลมจากห้องอัด ลมจากลูกสูบแรงอัดจากลูกสูบเข้ามายังห้องอัด ที่ เหี้ย
กูเกลียดมากก่อนกดของให้หมดก่อน
เมื่อลูกสูบเริ่มขึ้นแรงอัดจาก แรงอัดจากวาล์วตัวดูดเข้ามายัง เข้ามายังแผ่นวาล์ว
เยี่ยดี
เข้ามายังแผ่นวาล์ว เอาชนะแรงสปริง ทำให้วาล์วด้านดูดเปิด
ตบทอะไรบอกด้วยตบทอะไรบ้างบอกด้วย
ทำให้วาล์วด้านอัดเปิด ทำ ทำให้วาล์วด้านอัดเปิดนะครับแล้วก็ ลมลมออกจากวาล์วด้านอัด
ปั่นไทยเหี้ยปั่นเล่น
ออกจากฝาครอบสปริงวาล์ว มายังห้องอัด มายังห้องอัดแล้วก็ ลมถูกส่งออกมา ไปยังไปยังถังลมนะครับ ประกอบวาล์วด้านอัดนะครับ ใส่บ่าวาล์วนะครับ ใส่แผ่นวาล์วครับ แล้วก็สปริงวาล์ว แล้วก็ฝาครอบสปริงวาล์วนะครับ แล้วก็แหวนป้องกัน การการรั่วของแรงอัดนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่ฝาครอบวาล์วด้านอัดนะครับ ใส่ฝาสูบครับ
เห็นใครส่งมาในกลุ่มอยู่ที่แบงค์ถาม
ใส่น็อตยึดฝาสูบให้แน่น เมื่อยึดน็อตยึดฝาสูบแน่นแล้ว ทำการใส่น็อตยึดท่อส่งลม
อาจารย์
นั้น ทำการ ใส่กรองอากาศนะครับ ก็ใส่ฝาครอบวาล์วด้านวาล์วด้านดูด ยึดน็อตวาล์วด้านดูด ให้แน่นก็เสร็จแล้วทำการทดสอบติดเครื่องปั๊มลม
โอไป ไม่มี เกมเล่นแล้ว เล่นมาแรงๆให้
มีแรงมีแรงมีแรงดูดของปั๊มลมปั๊มลมทำงานปกติ ขอจบการอธิบายการถอดประกอบฝาสูบปั๊มลมแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ